สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผมณขณะนี้ผมอยู่หน้าร้านขนมโตเกียวครับผม พิกัดตลาดนัดวัดสหกรณ์ เป็นนัด วันอาทิตย์ตอนเช้าครับผม อันนี้แม่ค้ากำลังทำกันเลยทีเดียวครับผม ทางร้านมีหมึกด้วยนะห่อละยี่สิบห้าบาท
อันนี้ไซส์ไหนน่าจะเป็น
ไอ้นี่ไง สามสี่
นี่กำลังทำกันเลยนะ เดี๋ยวผม present เลยแล้วกันครับผม
ขายขึ้นใหม่
มีสังขยานะครับ แล้วก็มีครีมครับผม
สองพันบาท
มีไส้กรอกครับผม ไข่นกทาบวกหมูครับผม
สี่
คุณแม่ค้าเราขายยังไงครับเนี่ย
มีราคาสี่ร้อยแปด
ห้าชิ้นยี่สิบนะ โอเค
ปลาเป็นปลามาเลยนะ
ก็เนี่ยถ้าซื้อห้องเย็นเนี่ยค่าบอกไว้แต่ถ้าซื้อห้องเย็นใหญ่ แบบว่า
เราไม่มีตัวเองมีห้องเย็นเหรอคะ
ไม่มี มีถัง
อ๋อนี่
วันทำเยอะไง
เราเราเรามีถังนะ
ถังเย็นนี่แหละ
เราเรามีถังเย็นเนี่ยน้ำแข็งลงกบนะ
ไม่ใส่น้ำแข็งนี่
ไม่ใส่น้ำแข็งแล้วเดี๋ยวมันก็นิ่มนะ
ใส่น้ำแข็งละลาย ปลา ไม่ใส่น้ำแข็งนะ ไม่ใส่ไม่ใส่
เอาวางไม่ไม่
วางไว้เฉยๆนั่นเลย
เราใส่น้ำแข็ง เราใส่น้ำแข็งทีเช้าเปิดมาตาแดงเลย ตา
ก็อย่าใส่น้ำแข็ง
ไม่ใส่น้ำแข็งเราก็กลัวเดี๋ยวมันนิ่มอีก เราอยากได้ปลาอินทรีอย่างเดียวเราปลาอินทรีหอมเราอยากได้ เยพันยังซื้อฉันไปเลยเวลาฉันมีเยพันยังซื้อฉันเลย
ทำค่ะ ค่ะเรียนแถวข้างบ้าน
พันยังมาซื้อเรา
พัน พันก็ตากอยู่หน้าบ้านแบบเป็นทั้งเราทั้ง
เยพันเยนั่นน่ะนะ
ขายของ
โถยังสั่งผมซื้อเลย
ก็เห็นเขาทำเต็มไปหมดอ่ะ หน้าบ้านเนี่ยตากหน้าบ้าน
ยังสั่งเลย
นี่ลูกค้าก็รอคิวกันเลยทีเดียวครับผม
เนี่ยทำมีมันมาเดี๋ยวเรือเข้ามานะนะบอกสั่งอาสั่งให้เขาเลยเป็นร้อยร้อยโลเลย
เอาไปนั่นเหรอไอ้ ปลาสดเหรอ
ไม่ใช่ปลาทำมาแล้วปลามาจากเรือทำเค็มมาแล้วปลาเนื้อหอมมาแล้วไง
น้องสาวพี่สาวน้อง ทำตากเต็ม
คุณลูกค้ามาซื้อกันบ่อยไหมฮะ มาซื้อกันบ่อยไหมฮะ อะไรนะ ครั้งแรกเหรออ๋อเดี๋ยวต้องติดใจแน่เลย
เดี๋ยวเนี่ยนะ อ๋อเหรอ แล้วทีหลังซื้อมาเรามาดองไว้เราจะไม่ใส่น้ำแข็งเลย
ใส่
ใส่น้ำแข็งเมื่อเช้าบอกมาตาแดงอ้าวอะไรว่าใส่น้ำแข็งไอ้นี่
ใส่วางไว้กล่องเฉยๆถังแบบไหนถังน้ำแข็ง
ก็ถังน้ำแข็งถังเย็นใบใหญ่มา
ใบใหญ่ใส่ไปต้องใส่ก้อน ใส่มาอีกก้อน
โอ้ยเราก็ซื้อมาเป็นสิบก้อนนะคะสองวันหมดสองวันเรานึ่งสองวันถึงเราไปเอามา
สองวันยังไม่ละลายเลยค่ะ
คุณแม่ค้าของเราขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
วันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
อืมตั้งแต่กี่โมงครับผม
ตีห้าครึ่งค่ะถึงเก้าโมง
อ๋อตีห้าครึ่งถึงเก้าโมงนะแล้ววันวันอื่นขายวันไหนครับ
วันอื่นส่วนใหญ่เราจะขายอยู่ที่ตลาดมหาชัย
ตลาดมหาชัยใช่ไหมฮะอืมขายแถวไหนครับผม
เออมันจะมีมันจะมีที่ เราขายต้นสนอยู่ที่นึงแต่ว่าตอนเนี้ยเราพักเบรกอยู่
อ๋อพักเบรกนะ
เลี้ยงลูก
อ๋อโอเค แล้วตอนนี้ตลาดต้นสนเปิดหรือยังครับ
ต้นสนจะเปิดวันอังเอ่อวันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อโอเค นี่เราขายกันเท่าไหร่บ้างเนี่ยคุณแม่ค้าเนี่ย
ห้าชิ้นยี่สิบ
ห้าชิ้นยี่สิบบาทเนาะโอเคเลย
ทอดมันทอดได้แต่ปลา
ครับ เตาอย่างนี้แพงไหมคุณแม่ค้า
ถ้าเป็นเตาถ้าเป็นเตาแก๊สก็อยู่ประมาณ สามพันกว่าบาทค่ะสามพันแปด
อ่าแล้วถ้ารวมถังด้วยประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถังแก๊สนี่ต้องแล้วแต่แล้วแต่อะค่ะว่ามันจะมีช่วงแก๊สขึ้นแก๊สลงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ยอดขาย ตอนนี้วันประมาณเท่าไหร่ครับผม อย่างนั้นเนี้ยครับผม
ถ้าถ้าเป็นนั้นในช่วงเช้าช่วงเช้าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ
อืมสองพันกว่าบาทนะอุ้ยแล้วกำไรเราครึ่งครึ่งไหมพอได้ไหม
พอได้ค่ะ
พอได้เนาะ โอ้ยสุดยอดเลย ตอนนี้เป็นไข่นกกระทานะ
อย่าถามยายดิยี่สิบขายเปล่า เปลี่ยนมาเอานกกระทายี่สิบสองถุง ขอซื้อน้องยี่สิบบาท
คุณแม่ค้าครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการมาดูกัน สวัสดีครับผม